โอเค สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Among Us ที่มาในรูปแบบ Roblox หรือเกม Roblox ที่มาในรูปแบบ Among Us นะครับ เดี๋ยวนะ คือมันเป็นเกม Roblox แต่ว่าเฮ้ยเฮ้ยเขาจะมาฆ่าเราหรือเปล่าเขาจะมาฆ่าเราไหมมันเป็นเกม Roblox แต่ว่ามันมาในรูปแบบของ Among Us นะครับ เอาแมป Among Us มาสวมนะฮะ เพราะฉะนั้นเฮ้ยไฟมืดว่ะ มืด มืดแต่เราก็ยังเห็นนะ <laughs> มืดแบบนี้ไม่เป็นปัญหานะครับ ถ้ามืดแบบนี้ผมจะมองเห็นคนอื่นไหม <laughs> โอ้โหนี่สายไฟอะเนี่ย <laughs> My God นี่สายไฟอะเนี่ย โอ้โห เสี่ยงตายเหลือเกิน ใครมันช่างมาต่อสายไฟแบบนี้ทำให้นึกถึงประเทศแถวๆนี้เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราผมทำภารกิจก่อน ไม่ได้มีภารกิจตรงนี้นะฮะ <laughs> สายไฟแม่งโคตรเซอร์ไพรส์ เกินไป ต้องมีการปรับปรุงครั้งยิ่งยิ่งใหญ่แล้วนะฮะ ต้องมีการปฏิรูปสายไฟ แม่งมืดอีกแฮะ เดี๋ยวเราทำภารกิจก่อน ผมมุดท่อไปได้ไหม ผมยังไม่ได้เคยเป็น imposter เลยนะฮะ เล่นมาอยู่สามครั้งนะครับ เล่น test test นะฮะ โอเค อันนี้ออกซิเจนใช่ไหม เฮ้ย เจ๋งดีว่ะ เฮ้ย เจ๋งดีว่ะ โอ้เขาทำภารกิจออกมาได้แบบ ค่อนข้างจะเหมือนเลยนะครับ ชอบคนที่เขาทำด่านแบบนี้ออกมาจริงๆนะฮะ มีความขยันนะครับ เหล่า creator นะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไหนนะ ภารกิจมันจะมีสีเหลืองๆบอกให้ แต่ผมก็ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะครับ ต้องพยายามเดินๆไป อยู่ในตู้ไฟตรงนี้เหรอ โอ้โห ผมอ้อมทั่วโลก เพิ่งรู้ว่ามันอยู่ตรงนี้ ชึบ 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 โอเค เรียบร้อย มีข้างหลังห้องนี้อีก <laughs> สายไฟจะพันคอตายไหมเนี่ย สีเขียวว่าไงเพื่อน สีเขียววิ่ง วิ่งมาจากทางนี้ ยังไม่เจอศพใครนะครับ ห้องนี้ไม่มีใครตายอยู่ เดี๋ยวนะ ออกซิเจน ออกซิเจน ผมจะรีบไป ผมจะรีบไปปิดก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง ไปกดสวิตช์ โอ้โห จะทันไหมเนี่ย ขายิ่งสั้นๆอยู่ เฮ้ย เพื่อนกดละ โอเค ถ้าเพื่อนกดแล้วก็ไม่เป็นไร ตรงนี้จะรอนานหรือเปล่า อ่า เหมือนจะรอไม่นาน อ่า โอเคครับ ทำง่ายขึ้นฮะ สีน้ำเงินกดแล้ว ว่าไงสีน้ำเงิน What's up ว่าไง มีอะไรเกิดขึ้นเพื่อน โอ้โห มาเป็นภาษาอะไรวะเนี่ย อ่านไม่ออก วู ถามก่อนว่าใคร เขาจะโหวตใคร จะโหวตใครเพื่อน นายจะโหวตใคร สีน้ำเงินว่าไง โอ้ สีน้ำเงินไม่พูดภาษาแบบอังกฤษอะ อังกฤษ speak English please speak English please Violet เออะไรล่ะ ผมว่าน่าจะเป็นสีเขียวอ่อน แล้วทำไมผมโหวตไม่ได้อะอ่ะ อ้าวแม่งโหวตเรา เฉย <laughs> สู่ความเวิงว้างอันแสนไกล อืม สุดยอด เรียบร้อยฮะ กลายมาเป็นวิญญาณแล้วตอนนี้ ไปล่องลอย ผมทะลุกำแพงได้ด้วยนะครับ <laughs> แต่ทะลุออกนอกแบบไม่ได้นะครับ <laughs> ดูหน้า หน้าถูกับขอบแมป มา ทำภารกิจกันก่อน ตืด อ้าว เรียบร้อยฮะ อือหือ ตายเลยเมื่อกี้ เล่นได้ดีมากนะครับ ฝั่งตัว Imposter ฝั่งเขานะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีก่อน นี่ มันต้องเป็นสีขาว <laughs> เป็นไงล่ะ ข้าคือนักบินอวกาศแบบนี้ค่อยสมเป็นนักบินอวกาศหน่อย นายนี่มันสีแจ๊สแสบตาจริงๆแต่ละคน เหมือนหลุดออกมาจากขบวนการซุปเปอร์เซนไตนะครับ นี่ถ้าเกิดว่าแปลงร่างกันได้นี่ น่าจะใช่เลยแล้วเนี่ย ไปตรงนู้นนะฮะ สองคนสามคน เดี๋ยวผมจะตามเข้าไป เราสามคนนี้ <laughs> วิ่งชนกำแพงนะ สีเหลืองสแกนบัตรนะครับ อ่าโอเค คนที่สแกนบัตรมักจะปลอดภัย เป็นหลักการของผมเองนะครับ เรียบร้อย แสดงว่าในนี้ไม่มีตัวตรวจจับความเร็วแน่เลย เฮ้ย สีชมพูวิ่งเข้าไป สีดำ สีดำ เราวิ่งสวนสีดำออกมา โอเค เฮ้ย โอเค ในห้องนี้สีชมพูไม่ได้มาฆ่าใครนะครับ สีฟ้าตามสีชมพูไป สีดำตามสีฟ้าไป ผมจะตามแอบดู <laughs> เราจะตามสะกดรอยพวกนาย สีดำกับสีฟ้าวิ่งไปด้วยกันนะครับ สีดำดูจะปลอดภัยนะฮะ ต่อไปก็สีฟ้า สีฟ้าดูน่าสงสัย สีฟ้าดูน่าสงสัย ก็ยืนนิ่งๆแปลกๆ สีแดงก็น่าสงสัย เราจะไปพร้อมกับสีดำ สีดำเป็นคนไทยเหมือนกันนะฮะ เราน่าจะช่วยเหลือกันได้เพื่อน ถ้านายไม่เป็น imposter แต่ถ้านายเป็น imposter นี่ ไม่น่าจะไหว โอเค เข้ามาสแกนบัตร หักคอเลย สีฟ้าเนี่ยหักคอสีดำเลย เดี๋ยวเรารายงาน ไม่หักนะฮะ ดูเหมือนจะไม่ใช่สีน้ำเงินนะครับ ผมจะวิ่งตามสีดำไปต่อ สีดำอย่ากระโดดลงท่อไปนะ มันจะฮามากเลยถ้านายกระโดดลงท่อไป ยังไม่มีการฆ่ากันเลยผมยังไม่เห็นศพเลยนะครับ ในเกมนี้คือไม่มีศพเหรอชนะกันด้วยแบบ สีชมพูยืนอยู่นิ่งๆฮะ น่าสงสัยจริงๆ เฮ้ย เดี๋ยว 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 สีดำ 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 สีดำโผล่มาจากตรงนั้นได้ไง โอ้โห ที่ไหนนะครับ Maybe self report สีน้ำเงินบอกว่าอะไรอ่ะ สีน้ำเงินพิมพ์อะไรออกมาไม่รู้ อ่านไม่ได้นะครับ สีขาวปลอดภัย Hola Hola แปลว่าสวัสดี ภาษาสเปน หอ สีน้ำเงินว่าไง ผมสงสัยสีสีดำที่สุดนะครับ คือเมื่อกี้สีดำอยู่ในห้องไฟใช่ไหมแล้วอยู่ดีๆเขาโผล่มาจากตรงนั้นได้ยังไงอ่ะเขาตามเรามาเหรอ ผมวิ่งออกมาก่อนเขาสักแป๊บหนึ่งเลยนะ อืม อืม สีขาวสงสัยสีดำนะฮะ เราสงสัยสีดำเนี่ยแหละ ถ้าเกิดว่าสีดำเป็นฆาตกรจริง เป็นฆาตกรจริงนะฮะ เราก็จะต้องอยู่ห่างๆสีดำ ผมจะเดินตามหลังสีฟ้านะครับ ถ้าสีฟ้าโดนฆ่าเนี่ยผมจะบอกว่าสีดำเลยนะครับ <laughs> ฉันตามนายอยู่สีฟ้า นายไม่ต้องกลัว ฉันอยู่ข้างหลังนาย ตรงนี้ไม่มีใครตายใช่ไหม ไม่มี โอเค ไม่มี ตามสีเหลืองสิ โอเคนะฮะ ข้างหน้านี้ยังไม่มีแบบการฆ่ากันเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะยังวางใจได้ในตอนนี้นะฮะ แต่ว่าอีกไม่นานฮะ ตอนนี้สีฟ้ากับสีชมพูไม่ยอมไปไหนเลยนะครับ เดี๋ยวผมเดินนำเอง นายจะกลัวอะไรกันนักหนา เดี๋ยวเรานำเอง ฆาตกรคนเดียวเอง ไม่มีใคร แล้วก็ไม่มีใครตามมาด้วยสีฟ้าตามมา อย่า ฉันจะฆ่านาย <laughs> เขากลัวผมฆ่าเขา <laughs> แต่ผมวิ่งแซงเขา <laughs> ตลกไหมล่ะ ฉันจะฆ่านาย ฉันจะฆ่านาย <laughs> ถ้าผมจะฆ่าเขาจริงนะ ผมฆ่าไปนานแล้วแหละ <laughs> เออแต่ตอนนี้ทุกคนหายไปหมดเลยนะครับ มัวแต่เล่น หายกันไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ย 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 นี่มันศพสีเหลือง สีดำ ฉันสงสัยนาย และสีขาวก็ไม่ใช่ impostor นะฮะ แน่นอนแล้วครับ เพราะสีขาวคือเราฮะ เต็มที่เลยนะเพื่อน สู้ๆ <laughs> สู้ๆ <laughs> เราผู้มั่นใจ นี่ ฉันเห็น ฉันเห็นสีขาว นี่ ไอตัวนี้เลย ไอตัวนี้เลยฮะ เห็นสีขาว อุ้ย มันน่าก้านคอสักทีไหมฮะ <laughs> เอาละครับ กดโหวตอีกครั้งหนึ่งนะฮะ สีดำนะครับ เออ ต้องแบบนั้นสิเพื่อน แหม ฉันชัวร์โอ้โห เมื่อกี้ก็ชัวร์บอกว่าเห็นเราฆ่านะครับ โต เรียบร้อยฮะ ได้ไหม ถูกต้องไหม สีดำ <laughs> แล้วคือสีชมพูด้วยนะ <laughs> โอ้โห พีคในพีคอุ้ย สีฟ้าเอาแน่เอานอนอะไรกับมันไม่ได้เลย <laughs> สีฟ้านี่คือบอกว่า ฉันชัวร์ <laughs> จบกัน สีฟ้าสิ่งที่นายทำมา งี่เง่าสิ้นดี ฮะ โอ้โห มีคนร้ายอยู่ในหมู่พวกเราอีกหนึ่งคน เอาไงดีฮะ จังหวะนี้สีแดงน่าจะปลอดภัยนะครับ ผมจะกดสะกดรอยตามสีแดงไปนะครับ ออกซิเจนว่ะ เอาออกซิเจนก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน เฮ้ย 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 ดีนะหันกลับมา โอ้ my god ลาม เขียวอ่อน ฉันเห็นหมอนั่นฆ่า ฉันเห็นสีเขียวอ่อนฆ่านะครับ near button ใกล้ๆกับปุ่มกด อือฮึมาโหวตสีเขียวอ่อนกันทุกคน มันจบแล้วสีเขียว บายบุย